ให้น้องเว้าจักบาทเนี่ย
เอาลาเป้า
ค่ะสำหรับหนูนะคะขอบคุณพ่อโจหลายๆค่ะที่มอบโอกาสให้หนูถ้าบ่มีพ่อบ่มีทุกคนให้กำลังใจก็คือหนูมาฮอดหม้องนี้บ่ได้อีหลีค่ะ
อย่าให้ยีหลากูสิให้
สิ่งสำคัญที่สุดขอบคุณพ่อทนายเอด้วยโปรดิวเซอร์ผู้เขียนเพลงนำ
แม่ ผู้ประพันธ์เพลงนี้ให้น้องนะฮะ
ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังให้กำลังใจว่าได้มือนี้เป็นมือแรก
เป็นเพลงแรกในชีวิต
เป็นดนตรีก็เรียนมือแรก
จ้า
น้องอุ้งอิงก็ร้องมือแรกคือกันหลังจากของอัดมาแล้ว
จ้า เมื่อกับฟังมือเลยคือกันเต็มเต็มเพลง
ผมบนนั้นได้แค่น้ำมูติเวอร์
เอาบอแมนสิไปแช่โทรศัพท์ห้าง
มามึงก็สะพอกกูบ่ได้ล้านวิวมือนี้
เอาสิไปแช่ให้อยี่หรอก
เอาผ้าน้องเขาหลังเวทีฝากพี่ฝากน้องขอบคุณพี่น้อง
ตายขอกขอกขอกแล้ว ขอบพระคุณขนมกับตุ๊กตาเด้อ
เนาะอ่ะสุดๆน้องอุ้งอิงเพชรบันแพงและของแถมพิเศษปกติข่อยบ่ออกมาห่านบัดที่นี่มาลามาจูงกันมาบัดที่นี่แต่ว่านาโจกับบ่หูจักได้ว่าเรามาบัดที่นี่
มาต่อกลุ่มกันไปผัดแมงเมาเถอะ
ว้ายนับคนกันไปหนูย่วงละไทยข่อย
ว้าวสวัสดีเพื่อน
ผู้ใดล่ะเพื่อนเจ้า
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเฮ้ย
ว้าวชื่อได้แล้วชื่อได้แล้ว
ผู้ใด
นี่แจ็ค
แม่ที่
ไปหลับไปเสือเอาตุ๊กตา
เฮ้ยเสียงผู้ใดวะเสียงผู้ใดคือคนความสะอาดแต่วะ
เสียงเขานี่แหละเจ้าของ
โอ้ยสร้างวางสัตว์แท้สวัสดี